สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ โดยในคืนวันนี้ค่ะ จับตาดูผลการประชุมของเฟดนะคะ ราคาทองคำค่ะ เช้าวันนี้มายืนอยู่ที่ 1,665.08 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,664 ถึง 1,670 นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบค่ะ หลังจากที่ปรับตัวลดลงมาแรงเมื่อคืนวานนี้นะคะ ทั้งนี้นักลงทุนชะลอการลงทุนเพื่อรอดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ที่จะแถลงออกมาในคืนวันนี้ค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำที่ 0% ต่อไปนะคะ เป็นระยะเวลานานค่ะ ขณะที่ค่าเงินยูโรนะคะ แข็งค่าขึ้นจากผลของข้อมูลผลสำรวจภาคบริการของยูโรโซนที่ออกมาดีเกินคาดนะคะ และการคาดการณ์ความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมนีในเดือนมกราคมจะปรับตัวดีขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความวิตกเกี่ยวกับผลการเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ของกรีซนะคะ ยังคงมีอิทธิพลต่อค่าเงินยูโรและราคาทองคำในระยะกลางค่ะ โดยในเย็นวันนี้นะคะ เฟดจะประกาศมติการประชุมอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในเวลาประมาณตี 2ของเวลาประเทศไทยนะคะ และได้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาอย่างเช่น ยอดทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขายเดือนธันวาคม และตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ประกาศออกมาเช่นเดียวกันนะคะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ ราคาทองคำในราย 240 นาทีนะคะ ยังคงเป็นขาขึ้นนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อราคาทองคำชนเส้น downtrend line นะคะ ก็มีการย่อตัวลงมาค่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูนะคะว่าราคาทองคำจะสามารถย่อในระดับใดนะคะ ซึ่งหากต่ำกว่าจุดต่ำสุดในแต่ละช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีแนวโน้มว่าราคาทองคำจะอ่อนค่าลงมาได้ค่ะ เราลองมาดูในรายวันดูบ้างนะคะ ราคาทองคำหลังจากชนเส้น downtrend line นะคะ ก็ปรับตัวอ่อนค่าลงไปค่ะ ซึ่งเส้น Stochastic นะคะ ก็ support ค่ะ เนื่องจากอยู่ในโซน overbought นะคะ และมีการหักหัวชี้ลง ก็แซงแนวโน้มของราคาทองคำที่จะอ่อนค่าลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราให้แนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,656 และ 1,644 ค่ะ โดยแนวต้านยังคงเป็น 1,680 นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าราคาทองคำจะอ่อนตัวไปได้ในระดับใดนะคะ ซึ่งเราให้จุด stop loss ที่บริเวณ 1,560 1,654 นะคะ ถ้าราคาลงไปต่ำกว่านั้นก็แนะนำให้ปิดลองนะคะ เพื่อรอดูว่าราคาทองคำจะอ่อนตัวลงมาได้ที่ระดับใดค่ะ วันนี้ก็ให้อยู่ในกรอบที่ 1,650 ถึง 1,680 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ